สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเช้านี้ที่นครพนมประจำวันที่หนึ่งเมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอยู่กับมุกสุปิสราค่ะ คุณผู้ฟังคะจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะคะที่เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะก็ส่งผลให้หลายจังหวัดของประเทศไทยนะคะได้รับผลกระทบทันทีที่เกิดเหตุการณ์ค่ะทุกหน่วยงานของภาครัฐนะคะก็ได้เร่งดำเนินการตามมาตรการต่างๆเพื่อแก้ปัญหาแล้วก็เยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบด้วยความรวดเร็วค่ะซึ่งจากเหตุแผ่นดินไหวนะคะก็ทำให้ที่อยู่อาศัยบ้านเรือนโดยเฉพาะคอนโดมิเนียมตึกสูงได้รับผลกระทบพี่น้องประชาชนหลายท่านก็ไม่สามารถเข้าอยู่ได้ต้องรอให้วิศวกรนะคะเข้าตรวจสอบความปลอดภัยก่อนซึ่งทางกระทรวงการคลังเองก็ได้เร่งให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วยสามมาตรการหลักค่ะประกอบด้วยมาตรการขยายวงเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยสองร้อยล้านบาทมาตรการที่สองนะคะมาตรการผ่านสถาบันการเงินเฉพาะกิจและมาตรการสุดท้ายมาตรการด้านการประกันภัยค่ะโดยมีสถาบันการเงินเฉพาะกิจนะคะได้ประสานแปดสถาบันการเงินของรัฐประกอบด้วยธนาคารแรกค่ะนั่นก็คือธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยบริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธนาคารออมสินธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยและธนาคารกรุงไทยค่ะโดยมีการออกมาตรการพักหนี้ลดดอกเบี้ยออกสินเชื่อให้กู้ซ่อมกู้สร้างอาคารบ้านเรือนฟื้นฟูกิจการและจ่ายสินไหมเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนให้เร็วที่สุดค่ะโดยรายละเอียดของมาตรการจากทั้งแปดสถาบันการเงินนะคะมาตรการแรกค่ะก็คือมาตรการขยายวงเงินทดลองราชการนะคะเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยซึ่งมาตรการนี้เองค่ะทางกรมบัญชีกลางก็ได้ขยายวงเงินนะคะเพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยกรณีฉุกเฉินในพื้นที่กรุงเทพมหานครและเจ็ดสิบหกจังหวัดซึ่งเป็นวงเงินในอำนาจของอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจำนวนสองร้อยล้านบาทในส่วนของมาตรการผ่านสถาบันการเงินจำนวนแปดธนาคารนะคะโดยธนาคารออมสินค่ะจะประกอบไปด้วยมาตรการแบ่งเบาภาระลูกหนี้ปัจจุบันสำหรับสินเชื่อบ้านสินเชื่อธนาคารประชาชนและสินเชื่อ เอส เอ็ม อี โดยพักชำระเงินต้นทั้งหมดและลดดอกเบี้ยเหลือร้อยละศูนย์สูงสุดเป็นระยะเวลาสามเดือนและในส่วนของมาตรการสินเชื่อเพื่อกู้ซ่อมบ้านนะคะฟื้นฟูกิจการสำหรับลูกค้าเดิมแล้วก็ลูกค้าใหม่เนี่ยจะมีสินเชื่อฉุกเฉินโดยมีวงเงินกู้สูงสุด สองหมื่น บาทและอัตราดอกเบี้ยร้อยละศูนย์สูงสุดเป็นระยะเวลาสามเดือนและสินเชื่อกู้ซ่อมบ้านและสินเชื่อฟื้นฟูกิจการโดยมีอัตราดอกเบี้ยร้อยละศูนย์สูงสุดเป็นระยะเวลาสามเดือนค่ะ นอกจากนี้นะคะทางด้านธนาคารธกสก็ได้มีโครงการสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายฉุกเฉินปีหกแปดนะคะเพื่อเสริมสภาพคล่องให้กับพี่น้องเกษตรกรในด้านค่าใช้จ่ายทั่วไปเช่นค่าอุปโภคและบริโภคที่จำเป็นวงเงินต่อรายไม่เกิน ห้าหมื่น บาทระยะเวลากู้ไม่เกินสามปีปลอดชำระดอกเบี้ยในหกเดือนแรกค่ะและในส่วนของโครงการสินเชื่อฟื้นฟูและพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะก็เพื่อเป็นการลงทุนในการซ่อมแซมบ้านเรือนทรัพย์สินค่าซ่อมเครื่องมือแล้วก็อุปกรณ์การเกษตรที่ได้รับความเสียหายโดยมีวงเงินต่อรายไม่เกิน ห้าแสน บาทระยะเวลากู้ไม่เกินสิบห้าปีค่ะและในส่วนของธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะก็จะมีโครงการเงินกู้เพื่อช่วยเหลือที่อยู่อาศัยที่ได้รับผลกระทบจากสาธารณภัยมาตรการช่วยเหลือผู้ประสบภัยธรรมชาติปีหกแปดมาตรการประนอมหนี้สำหรับลูกค้าที่ค้างชำระเงินงวดติดต่อกันมากกว่าสามเดือนมาตรการสินไหมเร่งด่วนค่ะและธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยนะคะก็จะมีมาตรการพักชำระหนี้เงินต้นและดอกเบี้ยมาตรการเติมทุนฉุกเฉินเพื่อซ่อมแซมฟื้นฟูกิจการค่ะและในส่วนของธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยนะคะก็จะมีมาตรการ iBank ไม่ทิ้งกันสำหรับลูกค้าเดิมแล้วก็ลูกค้าใหม่สามารถขอสินเชื่อได้เพื่อซ่อมแซมที่อยู่อาศัยหรือฟื้นฟูกิจการวงเงินสูงสุดไม่เกินห้าล้านบาทและระยะเวลากู้ยืมไม่เกินยี่สิบปีค่ะและไปกันต่อที่ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยนะคะก็มีมาตรการช่วยเหลือเงินกู้ระยะสั้นและระยะยาวค่ะและในส่วนของบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมนะคะก็จะมีมาตรการพักชำระหนี้ค่าธรรมเนียมสำหรับลูกค้าบสยที่ถึงกำหนดชำระค่าธรรมเนียมการค้ำประกันสินเชื่อตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมถึง สามสิบ เมษายนสามารถพักชำระค่าธรรมเนียมได้ค่ะแล้วก็มาตรการพักชำระค่างวดด้วยนะคะและในส่วนของธนาคารสุดท้ายค่ะก็คือธนาคารกรุงไทยนะคะมีมาตรการแบ่งเบาภาระลูกค้าสินเชื่อปัจจุบันลดค่างวดร้อยละเจ็ดสิบห้าของค่างวดเป็นระยะเวลาหนึ่งปีแล้วก็มีมาตรการสินเชื่อเพื่อกู้หรือว่าซ่อมบ้านฟื้นฟูกิจการด้วยค่ะและนี่นะคะก็เป็นมาตรการเยียวยาจากสถาบันการเงินของรัฐทั้งแปดแห่งที่เร่งออกมาตรการทั้งพักชำระหนี้ลดดอกเบี้ยออกสินเชื่อให้กู้ซ่อมกู้สร้างอาคารบ้านเรือนฟื้นฟูกิจการแล้วก็จ่ายสินไหมซึ่งเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในด้านการเงินอย่างครอบคลุมและรวดเร็วด้วยค่ะเอาล่ะค่ะวันนี้ก็หมดเวลาของรายการเช้านี้ที่นครพนมแล้วค่ะกลับมาติดตามรายการเช้านี้ที่นครพนมได้ใหม่ทุกเช้าเวลา หกนาฬิกาวันนี้มุกสุพิศราต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ